ค่ะไปดูการเล่นน้ำสงกรานต์กันบ้าง หลายพื้นที่วันนี้ 16 เมษายน 2566 ก็ยังมีการเล่นน้ำกันอยู่นะแต่ว่าพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเหงา แต่ว่าหลายพื้นที่คึกครื้นมากค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตก็เป็นอีกหมุดหมายที่หลายคนเนี่ยอยากจะมาเล่นสงกรานต์ที่นี่นะคะ แล้วก็ความสำเร็จของปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าคึกคักมากเพราะพี่น้องประชาชนคลายล็อกแล้วไง ก็เลยแบบไปเล่นสงกรานต์ค่อนข้างที่จะแบบหลายหมื่นคนเลยทีเดียวค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ เปิดงาน Phuket Water Festival 2023 เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย Discover Phuket ตอกย้ำค่ะความสำเร็จของการจัดงาน พร้อมสืบสานประเพณีดีงามต้อนรับปีใหม่ไทยอย่างต่อเนื่อง ปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วด้วยค่ะ ที่เห็นณขณะนี้เลยค่ะ คือบริเวณสนามหญ้าแยกชาร์เตอร์ ชุมชนเมืองเก่าหรือว่าภูเก็ตโอทาวนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงานค่ะ Phuket Water Festival 2023 เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย Discover Phuket โดยการจัดงานครั้งนี้ตอกย้ำค่ะในเรื่องของความสำเร็จของการจัดงาน สืบสานประเพณีดีงามต้อนรับปีใหม่ไทยอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 พร้อมกันทั้ง 4 ภาคใน 6 จังหวัดหลักของประเทศไทย ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 เมษายน 2566 สำหรับภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ อย่างเช่นการถ่ายรูปเช็คอินกับแลนด์มาร์คสุดชิค ย่านเมืองเก่าภูเก็ตโอทาวการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนที่สี่แยกชาร์เตอร์ งานฝีมืองานประดิษฐ์เฟอร์นิเจอร์จากขวดพลาสติกที่ใช้แล้วจากนักเรียนโรงเรียนบ้านไม้ขาว และการร้องเพลงวงดนตรี To Be Number One จากเรือนจำจังหวัดภูเก็ตอีกด้วยค่ะ